สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูแจนทุกๆคนค่ะ กลับมาอีกครั้งในวิชาภาษาไทย เอาละค่ะ วันนี้ค่ะกิจกรรมของเราสนุกสนุกค่ะ วันนี้เราไม่ต้องอ่าน วันนี้เราไม่ต้องเขียน แต่วันนี้เราจะเล่าเรื่องกันอีกแล้ว ครั้งที่แล้วเด็กๆค่ะ เด็กๆเล่านิทานให้ครูแจนฟัง โอ้โห ครูแจนนอนหลับฝันดีมากๆเลยทุกคืนเลย เพราะว่าครูแจนได้ฟังนิทานน่ารักน่ารักของเด็กๆค่ะ วันนี้ค่ะครูแจนพกอะไรมาด้วยเนี่ย นี่เลยเพนกวิน แต่ว่าเพนกวินวันนี้ไม่ใช่เพนกวินธรรมดาค่ะ เพราะว่าเพนกวินวันนี้ครูแจนให้เขามีชื่อว่าเพนกวินเพื่อนสนิทค่ะ โอ้โอเด็กๆสงสัยครูแจนขาเพื่อนสนิทคืออะไรคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูแจนจะบอกให้เด็กๆฟังค่ะว่าเพื่อนสนิทคืออะไร เพื่อนสนิทก็คือเพื่อนที่เราเนี่ยไปไหนมาไหนด้วย หรือว่าเราเล่นด้วยตลอด เราชอบเพื่อนคนนี้เป็นพิเศษ แล้วเราเนี่ยชอบอะไรในตัวของเพื่อนมากกว่าทุกๆคน วันนี้ค่ะครูแจนจะให้เด็กๆนะคะ วาดรูปเพื่อนสนิทของตัวเองค่ะ โดยวาดได้แค่1คนเท่านั้นนะ ไม่ใช่วาดมาทั้งห้องนะ เพราะว่าครูแจนให้ช่องเล็กนิดเดียว วาดรูปเพื่อนสนิทของตัวเองค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆวาดลงในช่องนี้ ครูแจนวาดครูกุ๊กลงไปเป็นเพื่อนสนิทของครูแจน จากนั้นเด็กๆก็ ไประบายสีให้สวยงาม เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะประกอบร่างยังไงให้เพื่อนสนิทนกเพนกวินเพื่อนสนิทนกวินคืออะไรครูแจน นกเพนกวินเพื่อนสนิทออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อย่าลืมไประบายสีก่อนนะ ไปเลย
เด็กๆจะได้แบบฝึกหัดใบนี้นะคะ เด็กๆวาดรูปเพื่อนสนิทของตนเองค่ะ 1 คน เด็กๆรักใครมากที่สุดชอบใครมากที่สุด เด็กๆก็วาดคนนั้นไปพร้อมกับรูปของตัวเองค่ะ เด็กๆวาดลงไปในช่องนี้เลยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ระบายสีเพนกวินให้สวยงามค่ะ ส่วนด้านล่างนี้มันจะเป็นพุงของเพนกวินค่ะ เด็กๆสามารถตกแต่งได้เช่นกันค่ะ ตกแต่งตามสบายเลยนะคะ และเมื่อเด็กๆวาดรูปเพื่อนสนิทของตนเองค่ะ พร้อมระบายสีตกแต่งเพนกวินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปประกอบร่างเพนกวินกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูวิดีโอของครูแจนต่อเลยค่ะ ไปกันเลย
เมื่อเด็กๆนะคะ ไปวาดรูปเพื่อนสนิทของตนเองมาแล้ว เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เหมือนของครูแจนนี่ครูแจนระบายสีสวยงาม เพื่อนสนิทของครูแจนก็คือครูกุ๊กนั่นเอง ทีนี้ค่ะ ครูแจนก็จะตัดออกนะคะ โดยเรามีอุปกรณ์เสริมก็คือนี่เลยกรรไกร และกาวค่ะ เด็กๆก็ตัดออกเป็น2ส่วนค่ะ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วมาดูกันว่าเราจะประกอบร่างเพนกวินยังไงค่ะ
เด็กๆระมัดระวังในการใช้กรรไกรด้วยนะคะ เวลาที่ตัดเด็กๆค่อยๆตัดไปไม่ต้องรีบนะคะ ครูแจนอาจจะตัดเร็วไปนิดนึง เพราะว่าครูแจนเนี่ยตัดบ่อยแล้ว แต่เด็กๆค่อยๆตัดตามรอยนะคะ เห็นไหมคะ ครูแจนค่อยๆตัด ระมัดระวังนิ้วของตัวเองด้วยนะจ๊ะ ครูแจนย้ำเป็นประจำเลย จากนั้นครูแจนตัดชิ้นที่2ค่ะ ก็คือพุงของพี่เพนกวินนั่นเอง ครูแจนทำเป็นสายรุ้งออกมาตรงนี้พุงสายรุ้งนะจ๊ะ แบบนี้เลยค่ะ ตัดตัดตัดแล้วก็ตัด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 แล้วก็ตัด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 แล้วก็ตัดตัดตัดเสร็จแล้ว นี่เลยค่ะเด็กๆได้ออกมาเป็น2ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ 1 2 ครูแจนใช้กาวค่ะ ติดคอนเน็กที่พุงของเขาค่ะ โดยดูให้ดีๆนะคะ ครูแจนติดเฉพาะด้านบนเท่านั้นค่ะ ปึ๊บ ด้านบนเท่านั้น ย้ำอีกครั้งว่าด้านบนเท่านั้น ฟืบ แค่นั้นนะคะ จากนั้นเด็กๆก็นำด้านหลังนี้นะคะ ไปติดกับที่หน้าท้องช่องว่าง ปิดเอาไว้เป็น secret ของเรา เป็นความลับว่า เอ๊ะ ใครนะ ให้ดูน่าสนใจเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ค่อยๆพับนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ปิ้งปอง
เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเพนกวินของครูแจน เพนกวินเพื่อนสนิทของครูแจนด้านในก็มีรูปครูกุ๊กอยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ เป็นการพูดในวิดีโอถึงเพื่อนสนิทของเราค่ะ โดยที่ครูแจนเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการส่งข้อความนี้ให้กับเพื่อนๆของนักเรียนค่ะ อย่างเช่นครูแจนเนี่ยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับครูกุ๊กว่าครูกุ๊กเป็นเพื่อนสนิทยังไงเด็กๆก็ โชว์ เพนกวินของตัวเองนะคะ จากนั้นเด็กๆก็เล่าเรื่องให้ฟังค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าตัวอย่างการเล่าเรื่องเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
ครูแจนใช้วิธีตัดเข้ามาให้นักเรียนเห็นชัดๆละกันนะคะ ส่วนเด็กๆสามารถถือพี่เพนกวินแล้วก็พูดถึงเพื่อนของตัวเองได้เลยนะคะ เพื่อนสนิทของครูแจนค่ะก็คือคนนี้นี่เองครูกุ๊ก ครูแจนกับครูกุ๊กสนิทกันมากเลย อย่างที่เด็กๆทุกคนรู้ว่าครูกุ๊กใจดี ครูกุ๊กชอบเล่านิทาน ครูกุ๊กชอบไปเที่ยวกับพวกเราเวลาเราออกไปเล่นข้างนอก อีกอย่างค่ะ ครูกุ๊กกับครูแจนก็มีสิ่งหลายสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน เช่น เราชอบเล่านิทานค่ะ เอ๊ะแล้วก็มีอีกอย่างนะคะ ครูกุ๊กกับครูแจนชอบสีสีเดียวกันค่ะ ครูกุ๊กใจดีกับครูแจนเสมอๆ เราก็เลยเป็นเพื่อนรักกันค่ะ ทุกวันตอนเย็นหลังจากที่โรงเรียนเลิกแล้วเด็กๆกลับบ้านหมดแล้ว ครูแจนกับครูกุ๊กก็จะชอบแอบขับรถไปกินส้มตำกัน <laughs> ฮ่าฮ่าอร่อยมากแซ่บมากจ้ะเด็กๆจ๋า ไปกินส้มตำกันบ่อยๆทุกวันเลย แต่ว่าตอนเนี้ยมันเกิดสถานการณ์โควิดค่ะ ครูแจนกับครูกุ๊กก็เลยไปนั่งกินส้มตำที่ร้านไม่ได้ ครูแจนหวังว่าในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าโควิดหายไปแล้ว ครูแจนกับครูกุ๊กเพื่อนรัก ก็จะกลับไปกินส้มตำด้วยกันเหมือนเดิมค่ะ เย้ เป็นไงคะเด็กๆ จบไปแล้วค่ะกับเรื่องเพื่อนสนิทของครูแจน คราวนี้ค่ะเด็กๆคะเป็นเทิร์นของเด็กๆนะคะ ที่จะเล่าเรื่องเพื่อนสนิทของเด็กๆ ให้ครูแจนฟังค่ะ เด็กๆชอบใครรักใครพูดถึงเขาได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บเจ้าเพนกวินอันนี้เอาไว้นะคะ เอาไว้ให้เพื่อนตอนที่เด็กๆเนี่ยขึ้นไปอยู่ K3 แล้วค่ะ แต่ตอนนี้เราส่งวิดีโอน่ารักน่ารักให้เพื่อนก่อนดีกว่าใช่ไหมคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วส่งวิดีโอให้ครูแจน ครูแจนก็จะส่งให้เพื่อนของเด็กๆค่ะ เพื่อนคนไหนที่เด็กๆรัก ครูแจนก็จะส่งให้คนนั้นทันทีเลย ครูแจนหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ บ๊ายบาย